นี่ครับเกม PES เวอร์ชันใหม่นะครับ PES สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นไทยลีก ปีล่าสุดครับ สองพันยี่สิบหก อัปเดตทีมเพิ่มเรียบร้อยครับ ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมา อัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้ว เข้าเกมครับมาครับแบบนี้ นี่ครับดู title ครับ อ่านี่เป็นยี่สิบห้าอยู่ แต่ข้างในเป็นยี่สิบหกปกก็เป็นทีมในไทยลีกสวยงามครับ เมนูก็ เป็นไทยลีกสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีมที่มาใหม่ก่อน ดูก่อนไปดูก่อน นี่ครับดูไทยลีก นี่ครับชลบุรีมาแล้วครับชลบุรี ทีมที่เพิ่มใหม่มีกาญจนบุรีอยุธยาครับสามทีมนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาครับ แล้วก็ตกชั้นทีมตกชั้นก็หายไป ทีมทีมเก่าก็ยังเหลืออยู่ครบนะครับ ดูอยุธยาก่อนเลยอยุธยาก็จะมีตัววิสารวัตรเดชมิตรจะเป็นตัวอดีตทีมชาติเก่าครับนี่ตัวรายชื่อก็ตรงนะครับกับฐานข้อมูลอัปเดตมา นี่ก็สุเชาที่อยู่เมืองกาญครับ สุเชานุ่มๆไปอยู่เมืองกาญแล้ว ส่วนชลบุรีก็เหมือนเดิมครับ ทีมจากที่ตกลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ จะมียศกรครับ แล้วก็ชานรงค์ก็ตัวหลักก็ครบเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทีมใหม่ทีมเก่าก็อัปเดตมาค่อนข้างสมบูรณ์ครับครับตัวนี้ มาดูถ้วยแข่งถ้วยคัพกันบ้าง กดผิด นี่ครับก็จะมีเอเชียนคัพนะครับ มีถ้วยยุโรปถ้วยฟีฟ่าอันนี้ ยู สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด ทู ยู สิบเจ็ด ก็ที่มีแข่งกันนะครับ พวกทีมชาติต่างๆเดี๋ยวมาดูลีกกันบ้าง มีลีกอะไรเล่นครับ ลีกก็จะมีลีกพวกเอเชียอาเซียนดังๆครับ ลีกไทยลีกมีแน่นอนนี่ฟีฟ่านี่พวกเจลีก พวกอินโดลีกอะไรพวกนี้มีครบ เดี๋ยวลองไปเล่นกันสักแมตช์หนึ่งเอาใหม่ใหม่กระชับมิตรทีมน้องใหม่เลยไทยลีกอยุธยาเลยอยุธยาเจอกับตัวหลักเลยบุรีรัมย์เจอกันหน่อยเอาเลยครับน้องใหม่เจอกับพี่ใหญ่มาแล้วครับ
So off we go then.
เบียร์เลย
Well, he's a little fella, Ludovic Giuly, but he is one of those, Jim, appreciated by those he plays with.
Yeah, there's no doubt about that. For me, the perfect go-between player in that final third who links up midfield and attack.
เอามาแล้ว
One of those nightmare scenarios for defenders not wanting to follow him into deeper space.
เอา ชนเสา ชนคานชนคาน
Because he's just so bright, so intelligent.
Yeah, well, usually he's looking to drag them out of position, and he's so good with his technical ability and, and vision that all of a sudden they've got a big problem.
เกือบไป แล้วเกือบไปแล้ว ไปออกคนไหนเลย นั่น
Winding your team. He's got away with one there.
จึ๊บ
A real chance to break.
เอากระชากหน่อยกระชากไปกระชากไป
Ah, good steal. He just read it.
เอามา
Is there any support? He might not need it.
โอ้ ยตรงตัว
Now that was quite some sophistication.
เอาดุดแล้ว
Driving on, he could...
อ้าวอ้าว อ้าว
Oh, it's come off.
โอ้โหเกือบจะโดน
In this sort of form, he could score a hatful today.
สุภชัย
There has to be a concentration on, on stopping that.
fifteen minutes till half-time.
เอาแยงมา ลากมาลากมา ไปเองเลย ไปเองเลยไปเองเลย
Big chance here.
อุ้ ยเอาอีกแล้ว
Oh, it's off the bar.
คานอีกแล้ว
Good try. The outcome could so easily have been different.
มหาอุด ชัดๆเอาทีนึงทีนึงเอา ไปเลยลากไป
And he's shown him a clean pair of heels.
ยิงแสกหน้าไปเลยนั่น
It's in!
เอาไงล่ะ
The big occasion man has delivered!
เอาไง ล่ะ แสกหน้าไปเลย
I just love the way he took command there. I mean, from the moment he got on the ball, you felt something
ครับก็ ประมาณนี้ครับ ลองเล่นให้ดู ใครสนใจก็
just happen.
ทักมาในเพจได้ ครับ
He showed really good responsibility, and, and that's leadership for me.
ตัวนี้ ตัวล่าสุด ที่เราอัปเดตมาให้แล้วครับ
A momentary lapse exploited with glee.
ทุกทีม ในไทยลีก